5 ขั้นตอนสู่การเป็นทรราชฉบับพลพตคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงอาจจะกระทบต่อความรู้สึกควรใช้วิจารณญาณในการรับชม step ที่ 1 กำจัดคนเก่งพลพตเป็นนักศึกษาที่เคยล้มเหลว ไม่มีประวัติใด ๆ ที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนหัวดี เขาเคยศึกษาวิชาโรงเรียนช่างไม้ที่ฝรั่งเศส และด้วยความที่เป็นคนหัวช้าทำให้เขารู้สึกเหมือนโดนดูถูก เขาจึงเกลียดคนที่มีการศึกษา เมื่อขึ้นสู่อำนาจในปี 1975 นโยบายแรกของเขาคือการสังหารผู้คนที่ใส่แว่น ซึ่งหมายถึงปัญญาชน ครู แพทย์ และวิศวกร ที่อาจสามารถท้าทายอำนาจของเขาได้ โดยการสังหารปัญญาชนเป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายที่บ้าที่สุดของเขา นั่นก็คือ Year Zero หรือปีที่ศูนย์นั่นเองครับ step ที่ 2 นอนไม่หลับ
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
เพลงนี้สามารถใช้ได้ตรงตัวกับบริบทของพลพต เขาป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง ทำให้เขามีอาการหวาดระแวงว่ามีคนจะมาลอบสังหารเขาอยู่ตลอดเวลา อาการนอนไม่หลับของเขาทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รุนแรงขนาดที่เขาสามารถสั่งทหารให้ยิงปืนใหญ่ไปมั่วซั่วเพื่อขู่ศัตรูที่แอบซ่อน ยิงท้องฟ้ายามที่ฝนตก เพราะเชื่อว่าฟ้าฝนมีอาวุธของ CIA ซ่อนอยู่ ความหวาดระแวงนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ CIA เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงประชาชนของเขา เขากลัวว่าประชาชนจะลุกฮือเขา และยังกลัวว่าเพื่อนๆที่เคยสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเขามาจะหักหลังเขาอีกด้วย ทีนี้ล่ะเห็นความสำคัญของการนอนหรือยังครับ step ที่ 3 หาลูกพี่ใหญ่ แม้จะสังหารคนในประเทศตัวเองได้มากมาย แต่ทรราชก็ยังต้องมีพี่ใหญ่คอย back และในเวลานั้นไม่มีใครเหมาะจะเป็นพี่ชายคนโตไปมากกว่าจีนคอมมิวนิสต์แล้วครับ กัมพูชาได้รับการสนับสนุนมากมายจากจีน ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ยุทโธปกรณ์แม้แต่กำลังทหารของประเทศจีนในเวลานั้นก็พร้อมที่จะช่วยกัมพูชา ในช่วงที่เวียดนามกำลังจะบุกกัมพูชา ประเทศจีนก็ถึงขั้นประกาศศึกกับเวียดนามในทันที เพื่อซื้อเวลาให้กัมพูชาได้เตรียมตัวสำหรับสงครามกับเวียดนาม แสดงให้เห็นเลยว่าจีนนี่แหละพี่ชายใหญ่ตัวจริง step ที่ 4 ส่งไปโรงเรียน ถ้าคุณเผลอทำให้พลพตไม่พอใจ เขาจะไม่ส่งคุณเข้าคุกครับ แต่เขาจะส่งคุณไปโรงเรียนแทน ฟังดูน่ารักใช่ไหมล่ะ ไปทัศนศึกษากันดีกว่า โรงเรียนนี้มีชื่อว่าตวนสเลง โรงเรียนมัธยมเก่าที่ถูกดัดแปลงเป็นค่ายทรมาน ที่นี่ไม่มีครู ไม่มีนักเรียน แต่มีผู้คุมและนักโทษ โดยไม้เรียวของที่นี่จะใช้เหล็ก เชือก และสายไฟ ห้องเรียนกลายเป็นห้องสอบสวน และเสียงกระดิ่งก็หายไป กลับกลายเป็นเสียงร้องของเหยื่อแทน ที่นี่คือสถานที่สำหรับผู้ต้องสงสัย วิชาที่พวกเขาต้องเรียนมีเพียงวิชาเดียว นั่นก็คือความเจ็บปวดและความทรมาน สิ่งที่ประหลาดคือพวกเขาถูกจับมาเพราะข้อกล่าวหาที่ไม่มีจริง มีเพียงแค่ลมปาก และเพียงแค่นั้นก็มากพอที่จะสังหารคนได้ มีคนมากกว่า 20,000 คนที่ถูกส่งมาเรียนที่นี่ และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จบไปได้แบบมีชีวิต step สุดท้ายครับ ระบบมรณะ ทุกคนคงจะจำนโยบายปีที่ศูนย์หรือ Year Zero ได้นะครับที่กล่าวมาในข้อแรก มาอธิบายเพิ่มเติมกัน มันคือนโยบายที่กวาดต้อนคนเมืองกลับเข้าสู่ชนบทครับ เพื่อทำสิ่งเดียวนั่นก็คือการเกษตร สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอน การแต่งงาน อาหาร วิถีชีวิต ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดถูกแทรกแซงจากภาครัฐจนหมด ผู้ชาย ผู้หญิง ต้องมาคอยทำนาเพื่อแลกกับอาหารเพียงหยิบมือ ยามเจ็บป่วยก็ไร้ซึ่งโรงพยาบาล ต้องพยายามดิ้นรนกันเอาเอง ในขณะที่เด็กๆ พวกเขาไม่ได้มีทางเลือกมาก บ้างก็ถูกไปล้างสมองจากโรงเรียนของภาครัฐ หรือบ้างก็ถูกนำไปเป็นมือสังหาร ใช่ครับ ฟังไม่ผิดมือสังหาร คุณอาจจะสงสัยว่าพรพจน์เขาทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ทั้งหมดนี้เพื่ออุดมการณ์ครับ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณรู้กันไหมว่าในระยะเวลา 3 ปี 8 เดือนชายคนนี้สังหารผู้คนด้วยลูกปืนและอุดมการณ์แบบนี้ไปถึง 1.7 ล้านคน หรือมากที่สุดจะถึง 3 ล้านคน อุดมการณ์ที่มองมนุษย์เป็นเพียงฟันเฟือง ในขณะที่ประชาชนเหล่านี้กำลังเผชิญกับฝันร้าย คุณพรพจน์และพรรคพวกกลับกำลังเสวยสุขกินอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญ โดยไม่สนใจเลยว่าประชาชนต้องเจอกับอะไร